เอ๊ะกระโปรงเปิดได้จะไหนลูกพี่
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ
โอ้งุ่มดาบไม่
พามาดูสาวครับวันนี้
มาเกี่ยวดอกสเตย์กระซอดช่วงนี้
ยังกวด
สเตย์กระซอง
วาย สาวพี่น้อง ขาวๆทั้งนั้น มาพี่น้องสาวไหม สีชมพูครับ
ยิงไฟนะไม่ได้ก็ได้ จุดจัด
นี่วะนี่วะ นี่วะโอ้สีเขียวพี่ครับสีเขียว
ลงสีสวยฮามั้ง
พี่น้อง สีอื่นเขาขี่สองแถวครับ ดูสีเราครับดูสีของผมนะ โปรเฟีย12ล้อเลยครับ โบก ปาดพี่น้อง ปาด เฮ้ยดำเลยดำดำดำเลยดำเลย โอ้เสียเบี้ยนจันให้ครับ ทีมงานไหนครับนี่ สวอีกแล้ว ครับขอบคุณหจก.สังวาน โชคเจริญ ไฟดัง
ไอ้ยุอันนี้กูอยู่หัวอยู่
หลอดไฟ ควยครับ ควยครับ